ทางด้านจังหวัดนครราชสีมาก็มีการเตรียมคัดกรองผู้ป่วยโควิดนะคะ เตรียมตัวรับมือกับโควิด สิบเก้า ค่ะ ด้วยนวัตกรรมการคัดกรองและแยกโรคผู้ป่วยจากซินโครตรอนค่ะ โดยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในจังหวัดนครราชสีมาในช่วงนี้ยังมีผู้ป่วยเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะ ทางสถาบันวิจัยแสงซินโครตรอนองค์การมหาชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอว ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมาค่ะ จึงได้นำความเชี่ยวชาญกว่า ยี่สิบ ปี ทางด้านเทคโนโลยีสูญญากาศ ระบบควบคุม และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนำมาประยุกต์ช่วยเหลือท้องถิ่น เพื่อเตรียมการรับมือกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยได้ผลิตห้องแยกโรคความดันลบ และตู้คัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อแบบความดันบวก แล้วก็นำไปส่งมอบให้แก่โรงพยาบาลและเรือนจำในจังหวัดนครราชสีมา เพื่อนำไปใช้คัดกรองและแยกผู้ป่วยค่ะ
โดยทางสถาบันนะครับได้นำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีสุญญากาศ เทคโนโลยีระบบควบคุม และก็และก็เทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องมาประยุกต์และก็ผลิตห้องแยกโรคความดันลบสำหรับโรงพยาบาลสนาม และตู้คัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อแบบความดันบวก โดยได้ส่งมอบให้กับโรงพยาบาลและก็เรือนจำในจังหวัดนครราชสีมาในการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ
ในส่วนของห้องแยกโรคความดันลบสำหรับโรงพยาบาลสนามนะคะ เขาก็จะมีการแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะ ก็คือจะแบ่งเป็นห้องความดันลบสำหรับเตียงผู้ป่วย และห้องเข้าออกสำหรับแพทย์และพยาบาล ซึ่งความดันลบภายในห้องจะต่ำกว่าความดันบรรยากาศ และมีระบบกรองอากาศป้องกันเชื้อไวรัสกระจายสู่ภายนอกด้วยนะคะ ส่วนตู้คัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อแบบความดันบวกค่ะ ก็จะมีระบบดูดอากาศ ผ่านแผ่นกรอง เฮปาฟิลเตอร์ เข้าสู่ภายในตู้คัดกรอง เพื่อให้ในตู้นั้นมีความดันมากกว่าความดันบรรยากาศค่ะ และป้องกันบุคลากรที่ปฏิบัติงานอยู่ภายในตู้ ให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคทางเดินหายใจ อาทิไวรัสโควิด สิบเก้า โรคไข้หวัดใหญ่หรือว่าวัณโรคค่ะ
ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับทาง สถาบันวิจัยแสงซินโครตรอน องค์การมหาชน กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ก็ได้ส่งมอบห้องแยกโรคความดันลบให้แก่โรงพยาบาลมหาราช โรงพยาบาลเทพรัตน์ โรงพยาบาลปากช่องนานา โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี และโรงพยาบาลพิมาย และได้ส่งมอบตู้คัดกรองผู้ป่วยติดเชื้อแบบความดันบวก ให้แก่โรงพยาบาลปักธงชัย และเรือนจำกลางคลองไผ่จังหวัดนครราชสีมา นอกจากนี้ยังได้ส่งมอบห้องแยกโรคความดันลบให้แก่โรงพยาบาลในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆ เช่น โรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเป็นต้นครับ